อ่าสวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนนะครับนะ เมื่อนี้ก็ เห็นว่า ไปเหตุงาน เพิ่งกลับมาจากเหตุงานพี่น้องเอ้ย กระลัดนี่ป่าป่าป่าทั้งหมดเลยนี่ครับ คันน้ำท่วมเป็นร่องน้ำนะครับนะ เมื่อนี้บริมาการจิ้งหรีดนะครับเพราะว่ามัน บ่ค่อยได้แล้วจิ้งหรีด เนี่ยมันอยู่ป่าแบบนี้มัน มันกระลัดเห็นไหมครับ ก็เลย ถือโอกาส เห็นน้องๆเขาบอกว่า เอ่อ มาเกี่ยวเข่านะครับนี่ห้อยรถเกี่ยวนี่ตรงเขาบอกมา ก็เลย บอกเขาบอกว่ามันมีน้ำแล้วก็มีปลาอยู่ ก็เลยสิมาการลองเบิ่ง โอ้หอยหอย ป่าทั้งหมดเลยครับ ป่านะ มันจะมีเพราะเขาก็ว่าเขาก้านได้อยู่นะ เดี๋ยวเขาก็จะหาก้านเลาะห่อเลาะ ให้นี่แหละครับ ป่ามันบอกเขาบอกว่ามันขึ้นมาน้ำที่ที่จะจะนี่นะครับน้ำเล็กๆน้อยๆนะครับ โอ้เขียดตัวนั้นคือเต้นควายแท้ ไปแล้วครบบ่ ไม่ได้ยังดำๆนี่ ดำๆนี่พี่น้อง อุ้ย พี่น้อง อุ้ย เต่า ปอ ปอเต่า อืม ตัวใหญ่นะครับ โอ้ สงสัยขึ้นมา เนี่ยครับมันจะเป็น ให้นานะครับ โอ้มาการได้เต่ามันสิมานี่บ่จะมาแต่เต่านี่เนาะ นอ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  เป็นไดนอแบบนี้เนาะ โอ้เขียดตนามยามนี่มันก็ มันนะครับ ว่ายน้ำกระขุดเดี๋ยวเนาะ มันจะเป็นตาบ่ เดี๋ยวสิหาบ่องปล่อยเต่าก่อนนะครับ ไปปล่อยใส่น้อเต่าวันนี้ น้ำก็ขุ่นเนาะ โอ้น้ำขุ่น มันก็บ่เห็นตัวโตปลาแล้ว โอ้มีหน้าปลาพวกเต่าพวกยังมาอยู่นี่ เราต้องหาสระเป็นสระนะครับนะ แล้วก็ปล่อยเพิ่นลงไปสระใหญ่ๆ เพิ่นจังสิรอด เดี๋ยวเดี๋ยวสิวางเพิ่นไว้นี้ นะครับเดี๋ยวสิหาก้านซะก่อน วางไว้นี่ก่อน เราจะพาไปปล่อยเต่าเอาบุญน้ำกันเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี เสียงปลาดังกรุบกรับกรุบกรับกรุบกรับอยู่ครับ ปล่อยเต่าเนี่ยมันได้บุญนะครับนะ คนทางภาคอีสานนี่ผมสิบอกเลย เพิ่นกินเต่านะครับ เป็นเต่านี่ เขาสิแกงนะครับสิแกงอ่อม รสชาติมันนี่สิโอ้แซ่บ โอ้น้ำขุ่นมีคือมีคนมาเนี่ย เอ้าเต่าตัวนั้นมาวางไว้นี่ เต่าหายพี่น้องเอ้ย ว้าย ตายตายตาย เป็นจังไดล่ะบัดนี้ เราสิมาปล่อยครับ เพื่อนสงสัยเพื่อนไปเองบ่ ผมก็งายไว้อยู่ได้ครับ ว่าสิหาไปปล่อยลงมัน แหล่งน้ำ สงสัยมันได้กินกินน้ำแล้วมันไปเลยครับ อืม ต้องการเบิ่งดีๆครับสงสัยเพิ่นไปแล้วล่ะครับ น่าจะไปแล้ว เอ้า ก็ถือว่าเขามาส่งเพิ่นได้ส่ำนี้ เพิ่นไปเองก็ถือว่า ดีคือกัน เขาบ่ได้เอาไปขายหรือไปกิน เพราะเต่านี่เป็นสัตว์อายุยืนนะครับนะ ถ้าเขาปล่อยได้เขาก็สิ มีมงคลต่อชีวิต หายครับไปแล้วมั้ง ไต่ไปแล้วล่ะ เอา เพิ่นไปเพิ่นก็ไปดีละ ไปเขาก็สิได้กลับ ผมว่าหงายท้องไว้ เหตุใดมันยัง สงสัยมันพลิกเองนะมันไปนะครับ โอ้ เขาก็ถือว่า เอามาส่งเพิ่นได้แค่นี้ เพราะถ้าอยู่แถวนั้นนะน้ำมันตื้นมัน เขาเห็นเขาก็ จับไปขายหรือไปกินก็ได้นะครับ ถือว่าปล่อยไปแล้ว ง่ายจากที่นี่มันก็เป็น เดี๋ยวมันได้กินน้ำมันก็จะไปตามกินน้ำนะครับนะ ซึ่งก็ เอาก็ได้ให้เพิ่นหลุดพ้นไป คลิปนี้ก็บ่มีอย่างนะครับนะ มาหาการป่าแต่มันการไปการไปมันก็เป็น สระของเพิ่นนะครับ ก็เลยต้องหยุด พอดีมาพ่อเต่าว่าจะไปปล่อย หงายท้องไว้สิไปหาปล่อยลงหนองใหญ่ๆ ครับ ป้าไว้ผัด สงสัยเพิ่นหายไปเลย นะครับ ก็ถือว่าเราเฮ็ดบุญ เราบ่ได้เอานำไปเป็นสินค้าหรือเอาไป เป็นอาหารนะครับนะ ก็ถือว่า ได้บุญนำกันเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ ช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ